ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับการเดินทางของเราในวันนี้ วันนี้เราจะเดินทางสู่ภาคตะวันออกนะครับสำหรับทริปนี้ก็เป็นน่าจะเป็นทริปสุดท้ายที่เราอาจจะได้เห็นทะเลกันหรือจะไม่เห็นก็ไม่รู้ ก็อันนี้เป็นทำธุระด้วยไปกับเพื่อนครับ ก็มีสองคัน รถเล็ก on tour ออกเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ ถนนคลองบางจากหมู่ 5ในตำบลบางวัวอำเภอ บางปะกง จังหวัด ฉะเชิงเทราครับผม นี่นะ รถเล็ก
หลังจากกินข้าวเสร็จก็เวลาทุ่มหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็มืดมิดแล้วนะครับ สำหรับหน้าหนาวของประเทศไทยก็มืดเร็วอย่างนี้ ถ้าเป็นหน้าอื่นก็คงยังไม่มืดนะครับ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ถนน บางนาตราดนะครับ ตอนนี้ก็ คือเป็นจังหวัดฉะเชิงเทราก็ใกล้จะเข้าในจังหวัดชลบุรีแล้ว ไฟสองข้างทางก็ เริ่มมืดลง เราไม่ได้เข้าไปในเลนในนะครับ ตอนนี้เรา ขี่อยู่เลนนอก ซึ่งมันเป็นเลนที่ถูกกฎหมายครับ เนื่องจากว่าเพื่อนนะไม่เคยออกเที่ยวต่างจังหวัดหรือเดินทางต่างจังหวัด เราก็ต้องนำทางครับในทริปนี้ ซึ่ง มันความจริงมันไม่ใช่ นี่ของเรานะ แต่ว่าเราก็ได้รับคำเชิญมาให้มาเป็นผู้นำทางในทริปนี้ ไป let's go on the way ปั๊มน้ำมันแรกที่เราจะพัก กันครั้งแรกก็คือปั๊มน้ำมันบ้านบึงนะครับ ก็เป็นแถวนั้นนะครับมา
ตอนนี้ก็ ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับ ถ่ายตัวเอง นึกว่าจะแวะเติมน้ำมันปั๊มนี้
150ลุงก็วิ่ง
ยังบิดไปอยู่รถยังใหม่อยู่ครับ
กี่ปี
ปีนี้เอง
รอ
แล้วเมื่อเราเข้าสู่อำเภอบ้านบึงและหนองใหญ่ในจังหวัดชลบุรีฝนก็ตกลงมาอย่างหนักมากๆ แล้วเราก็ต้อง แวะปั๊ม เพื่อหลบฝน
เอาเบ็ดมาด้วย ไหนปูเบ็ด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาที่ระยองแล้ว ซึ่งฝนมันก็ตก หนาวมากตอนนี้ ดูสภาพเลยครับ ที่เดิมนะ ที่เคยมาถ่ายคลิป ที่มาเที่ยวทะเลที่ระยองคราวที่แล้วครับ ฝนก็ตกเหมือนเดิม แต่คราวนี้คิดว่าฝนไม่ตกนะ มันเป็นหน้าหนาว แล้วอากาศระหว่างทางก็ค่อนข้างเย็นนะครับ มีหมอกลงด้วย ไม่แน่ใจว่ามันจะตกไปถึง ไอ้ตรง อำเภออะไรนะครับ แต่ตอนนี้เราเพิ่งจะเข้ามาในระยองแค่นิดเดียวเอง จากหนองใหญ่เข้ามา น่าจะเป็นวังจันทร์หรืออำเภอแกลง ผมไม่แน่ใจนะ เราก็ยังอยู่ในปั๊มอีกสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ ก็อาจจะจองที่พักเอาไว้ที่อำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเราไป พักที่อำเภออื่น มันจะมีที่พักให้เราหรือเปล่านะครับ การเดินทางในค่ำคืนนี้ก็จะจบลงที่ อำเภอเมืองจันทบุรีที่บ้านพัก ลูกช้างมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ บรรยากาศก็ฟ้ายังร้องอยู่นะครับ ไปดูนี่กันดีกว่า ฮิโนกิแลนด์ ยังกับเชียงใหม่ นี่ก็คือเพื่อนร่วมทริปของเรา เปลี่ยนเสื้ออะไร ค่ายมวยเฉยเลย
ก็ภารกิจครั้งนี้ของเราก็คือเป็นความยากลำบากที่เราพา เหมือนเด็กหรือ มือใหม่ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ออกต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งแทบไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ไกลแบบนี้ออกเดินทาง เป็นครั้งแรกนะ เราก็ต้องแบบนำทางให้ดีแล้วก็ พยายามพาพวกเขาไปถึงจุดหมายให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์เยอะมากมายในการเดินทางจังหวัดครับ ก็แวะเติมน้ำมันไปเรื่อยครับ สำหรับทริปนี้คลิก150นะครับ น้ำมันที่เติมก็ไม่เกิน150ครับ ไม่เกิน150บาทก็ถึงที่หมายแล้ว ก็ระยะทางก็ประมาณ250กิโลเกือบๆนะครับผม ประมาณนั้นครับ หาที่พักเรียบร้อย
น้ำมันหมดครับเกือบไม่รอดอ่ะ ปั๊มปิดกันทั่วเลย อันนี้น่าจะเป็นปั๊มที่เราเคยแวะมาก่อนแล้วนะ
บ่นอะไรเนี่ย
อีก22 กิโลจะถึงที่พัก จะซื้ออะไรในเซเว่นก่อนไหมล่ะ
กิโลนะ
22
22 โล
อีกนิดเดียว
ค่ำคืนนี้ก็จองที่พักไว้ที่ชบารีสอร์ทในอำเภอเมือง จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพเป็นยังไง
โอเค เราก็มาถึงที่พักอันนี้
เนี่ยครับ
ชบา ชบานะ จำชื่อพี่ได้ ชบารีสอร์ท
ใช่มีสองเตียงแล้วก็พี่
ได้จองที่พักผ่าน Agoda ไว้แล้วครับ ก็จ่ายเงินเรียบร้อย ทุกคนดูบรรยากาศนะเดี๋ยวผมมาให้ดูบรรยากาศของที่นี่
มันออกได้เที่ยงแล้วเที่ยงไม่ออก
เอางั้นเลย
ที่นี่เป็นพื้นที่สีแดง
ไม่ได้โอเคหมดแล้วครับ
ครับที่นี่เป็นพื้นที่สีแดง
ค่ะ 300 บาทนะคะ
เต็มถังว่ะตอนแรกมาจากกรุงเทพเต็มถังไหม
ไม่เต็ม
เฮ้ยไม่กินน้ำมันเนี่ย
ไม่รู้ 50 กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนั้น
ของคุณน่ะ
ก็บิดกระจายอ่ะ
50 กิโลเมตรต่อลิตรเหรอ เฮ้ยมันไม่กินนะ
นี่420แล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ย
โอ้โหมึงเติมลิตรละ41 บาท
น่าจะ มาถึงนี่น่าจะ150ก็อยู่แล้ว ไป let's go ทางไหนวะ น่าจะทางนู้น นี่ทางนี้ป่ะวะ เฮ้ย บรรยากาศยามค่ำคืนของที่พักในคืนนี้ครับ
เด็ก
ไทยแถมล่างเมือง
ห้องยังใหญ่อะ
ธนาคารอะไรพี่
กสิกรไง
เลข
095มาดูห้องน้ำ อย่างกว้างอ่ะมานอนห้องน้ำได้
รีวิวเลยน้องน้ำ
ใต้ซิงค์นี้ก็อยู่ได้ มีที่เป่าผมด้วย ห้องนี้เท่าไหร่500-600คุ้มไหมล่ะ ข้างหน้านี้เป็นมุ้งนะครับแต่ว่ามันขาดครับยุงก็เข้าได้
สวัสดีครับ ตอนเช้านะครับ เราอยู่กันที่บรรยากาศของชบารีสอร์ท อำเภอเมืองจันทบุรี บรรยากาศรอบๆในตอนเช้าจะเป็นแบบนี้ เสียงผมอาจจะเข้มๆนะครับ เพราะว่า แอร์แรงไปหน่อยคอแห้งเลย ตานี่บวมนะ ไม่รู้นอนกี่โมงไม่รู้ ออกใต้ปอ ที่ปาจัด เราออกจากชบารีสอร์ทนี่มันทางที่ออกไปนะครับ ก็กลางคืนนี้เข้ามานี่มืดมากเลย เพราะมันเหมือนเราเข้ามาในป่านะ ก็ได้บรรยากาศเหมือนกันครับ เรามาจังหวัดที่มีทั้งป่าและทะเลภูเขา อะไรเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงนะครับ ก็ออกเดินทางกันแล้วครับ ก็ มือใหม่วัยรุ่นเริ่มหิวแล้วครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ต้องไปทำภารกิจหลักของเขาแล้วครับ ก็คือการเดินทางเพื่อจะ ไปบ้าน บ้านแฟนหรือบ้านพ่อตาเพื่อไปง้อสาวครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือทะเลาะกันแล้วก็หนีกันมา กลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ อันนี้ผมก็คือไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่ใช่ธุระทางการเลยครับ แต่ก็ มา ได้รับเชิญมาช่วยนำทางนำทริปอะไรในครั้งนี้ครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ก็ ต้องขออภัยอย่างหนึ่งก็คือ กล้องได้เปลี่ยนเลนส์ใหม่นะครับ แต่ว่าคือผมยังปรับเลนส์ เป็นหน้าชัดหลังเบลอเฉยเลย ก็คือ ถ้าใกล้ๆนี่คือจะชัดมาก แต่ว่าถ้ามองไปไกลนี่คือจะเป็น ออกเป็นเบลอนะ ถ้าเป็นตัวหนังสือนี่จะอ่านไม่ค่อยออกครับ แต่เราก็ทนไปหน่อย ทริปนี้ก็จะไม่เห็นไกลๆนะครับ แต่ว่าจะเห็นเป็นบรรยากาศแบบสวยๆนะครับ ด้านขวามือนี่ก็เป็นสวนยางครับผม กว้างใหญ่ไพศาลนะ ตอนนี้เราคือจะมุ่งสู่อำเภอเขาคิชกูฏครับ เพื่อจะไป บ้านของ แฟนเขาหรือบ้านพ่อตาแม่ยายเลยประมาณนี้ครับ ไปขอขมาไปขอโทษอะไรที่แบบ เกิดการทะเลาะกันแล้วก็ หนีกันมาอะไรแบบนี้ครับ ก็เป็นภารกิจที่ โมซัว เหมือนพาเด็กแว้นออกต่างจังหวัด ไป let's go
คนส่งแบรนด์
คนส่งแบรนด์ครับมาส่งแบรนด์
เราก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทาง จันทบุรีในหุบเขาก็ไม่ใช่ว่าจะเย็นอย่างเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นหน้าหนาว ซึ่งบ่งบอกได้ว่าค่ำ โอ้สะเทือน